สวัสดีตอนเช้าครับทุกคน นี่ วันนี้ก็เป็นวันที่ฝนไม่ได้ตกแล้วนะ นี่ผมก็เสร็จจากลาดตระเวนแล้วครับผม โอ้โห แล้วดู เฮ้ย อากาศตอนเช้าโคตรดีเลย ดู นี่ครับ อาจารย์มอ อาจารย์ทักมอ อาจารย์ บ๊ายบายหน่อยอาจารย์ นี่นะครับ อาจารย์ที่ผมเป็นลูกศิษย์แกนะครับ แกเป็นอาจารย์ใหญ่ แกสอนหมดทุกอย่างเลยนะครับนะ <laughs> สวัสดีครับ สวัสดี สวัสดีนะ โอเคครับผม ทักทาย ไม่ได้ทักทายหลายวันเลย แล้วก็แบบไม่ได้ออกมาอัดคลิปหลายวันเลยครับผม สบายดีนะทุกคน ผมก็ตอนนี้เริ่มเจ็บๆ คอ เฮ้ย ประมาณนั้น ไปแล้วทุกคน เฮ้ย บ๊ายบาย เจอกันใหม่ครับผม